เบ้าดำแท้ๆเลยเหรอครับนี่
ครับของบ่าวดำแท้ๆเลยครับ ไข่ครับตัวใหญ่ๆเป้งๆเอามาสู่อายกินครับ
ไข่เลย สด สดน้ำ
เอาเลยครับลงมือเลยบวงไผ่บวงมันเลยครับ โตไผ่โตมันนี่ครับ หม้อใหญ่ๆเลยครับ
เบิ่งครับพี่น้องไข่เต็มคักอีหลี
พี่น้องท่านใดสนใจครับ ทางเพจบ่าวดำเด้อพี่ฝ้ายเด้อผมไข่ครับ มาแซ่บๆแล้วครับบาดนี้บ่าวดำท่านสวัสดีครับ
เอ้าหวัดดีจังโอ้ยัข้าจะแซ่บเว้ย
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ <laughs> ไปบ่อลายใหญ่ห่างครับฝนตกค่ำ มาพี่น้องมา
อันนี้ก็ต้องบอกทั้ง FC ทุกคนนะครับทั้ง้ช่องเบาดำทั้งหยังน้ำเด้อ
โอ ครับ ฮักนกชาแนลครับ
ฮักนก ชาแนลนะครับพวกผมนี่คนบ้านเดียวกันเลยนะครับสามคนนี่บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน เบิ้ง
เลยบ้านติดกันเลยพร้อมนะฮะบ้านติดกันแต่น้อยๆแต่บอกผมบ่ค่อยได้กลับมาบ้าน
เฮ้ยจะมาถึงบ่
อึ่งบ่าวดำ แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บไอ้เสี่ยวไข่ได้พี่น้องได้บาทนี่บีไข่ได้บาทนี่
เอาเลยครับ ครับแซ่บ
พี่น้องเอ้ย
บ่มีแมงเม่านะครับ
เบิ่งครับไข่คือไข่เลยพี่น้องเบิ่งนะไข่
สนใจครับ ทางเพจพีไฟเมฆาก็ดี ทางเพจบ่าวดำก็ดีครับทักเข้ามาครับ
พี่น้องไข่
อันนี้ อายชายมาเยี่ยมมายาม มาเลือกตั้งหน่อยเนาะ
ครับ วันนี้มาเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ใช้แทง นะครับเพื่อนได้เลือกตั้งบ่
<laughs>
มาแล้ว
หอมหัวจิงไข่
นี่ครับ ไข่อื้อลือเลย
บ่ดำนี่ที่หากินแต่อึ่งไข่ครับ <laughs> พูดได้
แม่นครับ โอ้เลือกไข่อีหลีครับบ่มีแบบถ้าบ่ไข่ มันบ่รับซื้อครับพี่น้อง
แม่น
แน่นอนนี่ต้องมาตรฐานเนาะ
คือนำพี่น้องต้องมาตรฐานครับมาตรฐานกับบ่ดำ
นี่ครับไข่ครับ
แพงผมก็บ่ว่าครับคะแนนแต่มันงาม กัดเลยได้นี่นะ ตาสะอ่อน
นี่คนกินเป็นครับเบิ้ง เพื่อนได้ป่ะเนี่ย
<laughs> เพื่อนเพิ่นครับ
เรียนน้ำกันมาตั้งแต่
ไข่
เพิ่นเป็นรุ่นพี่ผม2 ปี แต่
จำแจ้วครับ
เพิ่นเป็นรุ่นพี่ผมสองแต่ เพิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าช้ำชั้น ตกมาอยู่รุ่นผมครับตั้งแต่ปเด็กเล็กตั้งแต่อนุบาล จนถึงป.5 ผมก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปเรียนที่อีกบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ม.1 ม.2 ย้ายกลับมาอีกนะครับย้ายไปย้ายมานะครับ
ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปครับ
ย้ายไปย้ายมา
มาแล้วก็มาหากันคือเก่าพี่น้องกันครับ
นี่นะครับ
ต้มใส่ใบมะขามอ่อน สมุนไพร
เอ๊ะฮักนก ชาแนลคือบ่มามื้อนี้ติดภารกิจบ่
อยู่ใส่อีก ฮักนกชาแนลติดภารกิจครับ มันเต็มรถนะ
<laughs> มาบ่ได้
<laughs>
นะฮะเบิ่งครับพี่น้อง
ไข่
ไข่บีให้เบิ่งเห็นเลยโอ้ผมเอาดำ
บ่อดำจัดส่งทั่วประเทศครับ ฝากตอนพี่น้องเฮา พี่น้องบ่าวฝ้ายครับบ่าวดำสิกินเพื่อ
โอ้โหเบิ่งบีออกมาเนี่ยไข่สีกหนึ่งเลยครับพี่น้อง
ไข่
น้ำ
ไข่ใหม่อะฝ้าย มัน
เบิ่งง่ายเล่นบ่
งาม มันสิบ่คาวสิบ่หยังเลยครับ
ไข่พุ่นนะ ไข่ครับ
แมงเม่ากับทันละมี
กินมันก็มีแล้ว
แมงเม่ากับบ่มี คือแท้ๆเลย
ฝนตกห้ามหลายฝ่ายเอ้ย
นี่ละเอามันสุดยอด
สุดยอดครับ โทรศัพท์ก็จะฟ้าวเปียกได้อพี่น้องเลย
มันสิสุดยังบอกบ่ถูก
อ๋อ คักอีหลี
พี่น้องมันสุดอีหลีครับเบิ่งครับพี่น้อง
มึงบ่าวดำขออนุญาตเพิ่มน้ำหน่อยเด้อครับ
น้ำ
บักใส่ติงลิงครับ ใส่การบาดนี้โอ้ดู ว่าเป็นคนใส่น้อยครับ สมุนไพร
โอ้ยยังหลายอยู่ ตายแล้ว
แซ่บครับ
โอ้โห นี่ของบ่าวแหมบครับ
มีแต่ไข่ล้วนๆ
มีแต่ไข่ล้วนๆครับ ขาอ่อนครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะให้ซุมเฮาซุ่มเย็นเนาะ ฝนริน
ผมก็ได้เสื้อนะครับ จากมังกรนะครับ ผู้สนับสนุนหลักเรา ให้เพื่อนไปตัวหนึ่งใส่เท่
แต่ว่าบ่าวดำเพิ่นบ่ให้ซ้ำครับ
มีเรื่องยังมี เดี๋ยวเอามาเอาเผื่อ เบิ่งครับมันสิแน่นจังซี่ครับ ถ้าอึ่ง
แม่นครับ โอ้ย โฆษณาในใบพาย
เออ มันสิแน่นจังซี่เลย ครับ พี่น้องเบิ่งเด้อ สองบ่าวดำ
แม่น
นี่ เอากับบีวิธีการกินมีเทคนิค สีกเอาขาโตยออกมาก่อน
แม่นครับ เอาขาโตยออกมาก่อนครับ
สีกเอาขาโตยออกมาเพื่อให้เห็นสันหลังก่อน
แม่น
แล้วก็กิน อันนี้คืออึ่งเผาเห็นปะ
อึ่งบ้านเฮาครับ
อึ่งเผา
ไข่มันจะมีสองข้างในฝ่าย
บีข้างใดก็มีทันที
แม่น
แสดงว่าไข่เต็มตัว
แล้วก็เน้นไข่ทุกตัวนะครับ คัดเองนะครับ
ถ้าเลือกเฮาคัดนี่เฮาจังลักษณะใด บางคนบ่ฮู้นะ บางเทื่อถืกตั๋วขายจังซี่นะ
ลักษณะหนึ่ง ตัวแม่ข้างจะบ่ดำนะครับ ถ้าเมียนตัวผู้ข้างมันสิดำ
เบิ่งกันเด้อครับ
ครับ
ถ้าตัวเมีย
แล้วก็อีกอย่าง เฮาเบิ่งท้องมันนี่ก็เห็นครับ ว่าไข่บ่ไข่ เพราะว่ามันสีดำนะ แต่ว่า
เบิ่งออกเลย
แต่ว่าดำช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นดำแมงเม่านะครับ <laughs> เดี๋ยวครับสิจัดให้ไอ้ฝ้ายอยู่ครับ ดำแมงเม่า ฝนตกมื้อแลงนี่แหละ
แม่นบ่
สิจัดให้เจ้า
ได้กินทั้งแมงเม่าด้วย
เจ้าเคยเห็นบ่ แบบว่าเพิ่นบี้ออกมาแล้วมีแต่แมงเม่า
เออ เห็นแล้ว
เอาเท่านั้นแหละ
ครับพี่น้อง
ครับ แซ่บครับ ในการ ถึงมาบ้านเทื่อหนึ่ง เพิ่นแฮงแซวอยู่ บ่หาแต่แนวแซ่บมาสู่กินว่าซั่น
เพื่อน
แซ่บจน
ซ้อนหลุด
แซ่บจนเสื่องบ่วง
บ่อยไปสดน้ำ
เอาเลยครับ จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว
อู้คักอีหลีพี่น้อง อิ่มสามตัวก็อิ่มแล้วเพราะไข่มันเยอะ
อยู่นี้ยังครึ่งหม้ออยู่
พุ่นนะยังเหลืออีกครึ่งหม้อ
เอาเต็มที่แล้วเด้อไอ้ฝ้ายเอ้ยมื้อนี้นะ
เบิ่งพี่น้อง
มากินข้าวกับน้องกับนุ่มนะ บ่ต้องห่วงครับ นี่
นี่
ตักขึ้นมาอีกก็ได้
ไข่สีกออกเลยตัวนี้
โอ้แต่สะอ่อนดีเนาะ
แมน ก็อย่าลืมนะครับผู้ใดอยู่ใส่กับกลับมาใส่สิทธิ์ใส่เสียงเด้อเขามีสิทธิ์มักเบอร์ใดกาเบอร์ใดกาเอาโลด
แม่น ขาอ่อน
ดีก็เสียเสียชิม
แม่น ไอ้ฝ้ายก็ไปทำการทำงานมาแต่ไกลเพิ่นก็ยังมาครับ
แมน นี่ครับมีสองข้างจริงไฟดำ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเขากระบีออกมาจังสิ
กระเพาะยังบ่ทันกินหยัง
นี่เป็นปั๊บปั๊บ โอ้โหพี่น้องเต็มกำครับ กินไปกินมา
หลายผู้หลายคนเพิ่นบ่กินก็บ่ว่ากันเนาะเพิ่นบ่จักของแซ่บ
บ่ว่ากันครับ ครับ เพราะว่า ภูมิลำเนาของเรากินแบบนี้
แม่น
เรา เป็นอาหารบางท่านเห็นดราม่าไม่ใช่
คือซอยจงซอยจุหมู่น่ะ
ครับ ของเราจะเป็นอาหารอันโอชะที่สุดเลย
แม่น
เราได้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาหัดกินเรากินมาแต่เด็ก
ตัวไข่
จริงๆจะใส่ซั่วใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะผักแพรว
สัวใส่ผักแพรวครับ
โอ้โหที่สุดครับพี่น้องเบิ่งครับ
พอดีเพิ่นมาได้อึ่งใหม่ๆสดๆพอดีครับฝนตกพายุเข้า โอ้ย
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
ครับไข่แตกมายะเลยพี่น้อง
แตกแล้วแตกแล้ว โอ้ยเมาไข่ละบาดนี้
เอ้า ของบ่แม่ครับตัวใหญ่ๆตัวนี้ครับปั่นกันเฮาผู้ละโตครับนี่แต่ว่าตัวน้อยๆนี่ก็บ่ธรรมดานะครับช่องฟรีไฟครับตัวน้อยๆของผมนี่บ่ธรรมดาบ่ใหญ่นะครับตัวนี้แต่ก็ไข่
เอาคนละตัวคนละตัว คือ เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยเนาะ
ล้วนครับ ตาอ่อนซ้อนเลยพี่น้อง
นี่สีกออกมาอย่างนี้
พี่น้องหลายคู่หลายคนว่าโอ้มันสิบ่สูญพันธุ์บ่บ่ครับตัวนี้
บ่มีทางครับอึ่งไม่มีสูญพันธุ์ครับเพราะว่ามันอยู่ทุกที่ครับแค่ฝนตกมันก็ออกมา
ครับ
แต่เราจะไม่เห็นตัวมันหรอกเพราะว่าอึ่งเขาอยู่ เก่ง นะฮะนี่ครับพี่น้อง
มุดอยู่น้ำขี้ดิน
ข้างหลังนี่กะ
คุณนะบ้านบอนไปการนำไปฝาก
แมน
เดี๋ยวเห็นไหมครับภูเขา
สุดภูเขาอะครับ
แม่น
เดี๋ยวนี้เขาเรียกบ้านนาเทิง นี่หน้าผมอยู่หมองนี่แหละ
นาเทิง
หน้าผมอยู่หมองนี่ผมจะไม่เห็นอะไรนี่วัดก็อยู่นี่นี่คือบ้านเกิดเบื้องนอนของฝ่ายเมฆะ
จำแจวให้ซองไอไฟกินก็ครับ
อย่างของแท้
<laughs> อึ่งบ่ดำครับช่องฮักนก ชาแนลครับนี่
สนใจ ถามมาอ่ะอึงแชทมาเขาส่งเลยเห็นบ่
แม่น
ส่งฟรีไหม โลเท่าไหร่ยังไงบอกเลย
ไม่ว่า อยู่ในแชทนะครับ มันแบบว่ามันย่ำน้อยย่ำหลายนะครับราคาบ่คือกันแล้วแต่โอกาสครับ
มันสุดยอดเลยพี่น้อง
ในการ ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ได้การอีหลีครับ
อิ่มอ่ะ
<laughs> อิ่มแล้วก็เว้านัวหัวม่วนกันครับ คนอีสานนำกันนะครับ
สุดยอดนะครับ ผมก็ได้ถือถามข่าวเพื่อนมาอีกแล้ว ยังเหลืออีก
ยังนะครับ เอาบ่
โอ้โห เอาไปทั้งเรื่องเลย เมาเลย กินทั้งหมดผมกินสี่ตัวนะครับพี่น้อง
จากคนที่บ่ค่อยกินนะครับ พี่ฝ้ายมาเล่นนำบ่าวดำที่บ่ค่อยกินข้าว ที่บ่ค่อย เบิดสี่ตัว ถือว่าสุดยอดนะครับ เพราะว่าอึ่งนี่มันไข่ใหญ่ แม่น แต่ว่าบ่ได้เอาข้าวให้เพิ่นเลยครับ อันแบบว่า
โอ้ย อันนี้
อยากให้เพิ่นกินอึ่งนะพี่น้องเอ้ย
ได้เต็มๆ เนาะ หลังจากที่ขึ้นไปอยู่กรุงเทพฯ แน่ แล้วก็เห็นเขากิน ทักแต่มาบอกว่า โอ้ย กินย่ำอ้ายอยู่ก็บ่เฮ็ดกินเนาะ ว่าซั่น ใช่ไหมเพื่อน
ครับ เอ้า มื้อนี้ครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ครับ ของผู้บ่าวไทบ้าน มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็มาเลือกตั้งครับ แม่น เอ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ กลับไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงครับ
ฝากเพลงผลงาน
ผลงานเพลงใหม่ครับ ฝากเลยครับ
บุญบั้งไฟใจอ้ายขาดเด้อ
แม่น
ฮักนก
โอ้ น้องวายนะครับเด้อ เป็นนางเอก MV รุ่นน้อยหน่อยฝ่ายเนาะ
เอาหลานเล่นเองเลยครับพี่น้อง
เข้าไปสนับสนุนกันครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ ขอบ
ทางช่องอ้ายฝ้ายนำเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวพามากินอีกยังแซ่บยัง
ครับ
สงสัยเป็น 2 EP แน่นอนนี่ บ่ไหว
ให้อ้ายฝ้ายปิดคลิปเลยครับ
ปิดคลิปไปนะ
ไอ้เจ๊กเอ้ย
ขออนุญาตปิดคลิปหน่อยครับ
โอ้ย บ่แม่น ขอบคุณหลายๆ ครับ ทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝ้ายเมฆะครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามใหม่ครับ เมฆะ
แล้วก็ฮักนกชาแนล
ฮักนกชาแนลครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บหลายครับพี่น้อง โอ้โห เบิ่งครับ กินไปจักตัว เสี่ยวกินไปจักตัว